แปดมา ฮัลโหลสวัสดีครับเดี๋ยวพบคุณดั้มซิ่งครับ โอ้ตายตุ้นไม่ตกเลยตายจ้ะ ตายหาเลย ก้นไม่ตกก้นไม่ตก วิ่งแรกครับวิ่งแรก โป่งไปโต๊ะกันได้เลยกันนี่ <laughs> ต่างซ้ายต่างขวาเลย ดำลงแจ้ของผมต้องไปตั้งใต้ดำไหมเดี๋ยว กล้าไปตั้งใต้ดำไหม ดำลงแจ้เกิน อันตรายวิ่งบนบนเรือปนี้ดำลงไม่ลงเลย รถนักก็ไม่ไก่ลงไง <laughs> ตัวได้แล้วไปตามกันเวลาปุงกี้ติดรถนู่น ได้ปีเดียวกันนี่ นี่ขนาดอ่า พอแต่กล้องเบาๆนวลๆนั่นนะ ไม่ได้ไปแควกินมันเราไอ้นายปุงกี้ยังไม่อยู่เลย โตกันได้เลยปุงกี้ โตกันได้ปุงกี้ ก็ปากี่บุญ เรียบร้อยแล้ว แต่โตกี่บุญเนี่ยเรียบร้อยโกเบ เออ <laughs> ไอ้รุ่นเป็นจินไปเลยเรื่องวะ โตกี่บุญโตกี่บุญ เนี่ย นี่เราอ่ะไม่ต้นรักเกิดเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยเริ่มได้แล้ว ทำไมต้นรักเกิด เนี่ยแล้ว เนี่ยน้ำมันนำลงในตอนนี้ น้ำลงน้ำลง เนี่ยนุจันเลยแล้วบ้าน เลยดำปุ่มลงนะนุ น้ำกันลงเลยดำปุ่มลงกันนะ ต้องไปตั้งใกล้ไหม ตั้งใกล้กันหลังไหม เนี่ยว่าไอ้ลงก้น <laughs> ตอนนี้ว่ารักษาจะเกิดในรักษาไฟหน้าได้คน <laughs> น่าซ้ำไปแบบว่าจับตึงเปิดในเนี่ยไปเหมือนคนที่ผมใต้ ครับกาลา จันมึนจันมึนจันมึน นานแล้วไม่มากครับได้เวลายกสะพาน กำลังพวกมันรับมาแปดอะไรพี่เออ ได้เวลายกสะพานแล้ว เออเม็ดต่างกันเลย <laughs> ต่างโตต่างจองลางจองลางนี่คือเม็ดตกนิ่งเลยกันนี่ ปงกีกันเลยตอนนี้ กันนวลปงกีไม่โตไม่ จองลางไม่กันนวล <laughs> เอายกเข้าไป ใหญ่มั่มมัน ยกเข้าไปยกเรื่อยๆ เออยกเบาๆเบาๆ ไม่แก่ต้องยกรุด โอ้สลิมเล่นเกลือเลยเรือ เบอร์แล้วเบอร์แล้ว โอเค ถอยหลังก้าวต่อเดี๋ยว เลือดเจือเลยไม่มีเด็ดแต่โรนโรนแปลบเลยก็นกเอฟดี โรนแปลบเลย ที่น่านที่วิ่งดินอยู่ที่หนูหมู่บ้านนู้ ที่หมู่บ้านตาจีนคนตกนักคนตกนักเลยเรื่องวะ ทีนี้คนไม่ตก แต่ว่าโรนโรนมาก โอ้ตายตายตายโรนแบบนี้ มันก็อย่าว่าโรนโรนอบเอ้า โรนอบเอ้าแต่ฝนไม่ตก แต่ถ้ามันตกง่ายดีดีเลยนี่นี่นี่กลบต้นนี่ ดีดีสุดเลยแต่ว่าคนตก กลบต้นนี้ ตกกาโมกลงตายเลยนี่ ไอ้ต้นเหลนี่ แต่ว่ามัน คนตกดีว่า ต่อยเตะ ต้องต่อยร่างเก้าก่อน โอเคเดี๋ยวก่อนใต้ไหม ต่อยร่างตีตีตีเดก่อน ก็ปัดตัวเดียว อืม เดี๋ยวแล้วผมลง <laughs> แต่ว่าไม่แก้นอกมาวันนี้เคลียร์เวลาเพื่อน ต้องแก้นอกเรื่อยๆ ต้องไปตั้งไม่เลยดำไม่เปรีย มาลงเจ้ว่าเดิมเลยนี่ แต่นู้นมันมันไม่จากันถึงขนาดนี้ นี่ตอนนี้มันจ้ามากแล้วนี่ลง โรนตาเบิดเลยนี่พอลงไปก็หลังเดี๋ยวขึ้นมาบนรถ ตาเบิดเลยตาเกี้ยวเลย ตัวตามันมันปากกาก้นมันก้นวูบมันเบิดไปเลยเนฟดี <laughs> มีรถนี้ไม่มีอะไรตอนนี้ รถยกตู้ รถยกตู้ไม่มีอะไรนะจ๊ะ โอ้เดินขึ้นกองแบบไม่กำเลย แสดงว่ากำลังยังไม่ธรรมดาครับ ถ้าได้ป้ายนกนี่รถบนนี้แต่ว่า ป้ายน้อยเห็นคือเหลี่ยมเลยรถกำลังเลยปั๊มเลยอย่างแรงเลย แต่แต่ว่าจุ่มนกมันนี่บนนี้โบตะลักโบปุงกีโบจงหลังเนี่ยนี่ เอวไรก็ยังไม่ปลื้อที่ครับเอวไรอย่างแน่นเลย อันใดเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนปุงนี่ ทำตะลักไหมเหลี่ยมเลยนี่รถ รอเลยจุ่มนกมัน ไม่ไกลด้วยแต่ใดเลย ไปในอย่างร้อยเลยรถรถอย่างแรงร้อยนี่ ตัวนี้เป็นร่องร่องรอยรุ่นแปดตัวแรกเลยครับตัวนี้เป็นซูเปอร์เอ็ก ตัวนี้เป็นซูเปอร์เอ็ก อันนี้ร่องรอยซูเปอร์เลยนะก็อย่าง รุ่นแปดตัวแรก แต่ไม่ต่ำมาเป็นรุ่นเจ็ดไม่รู้ตัวนี้ รุ่นจริงรุ่นแปดมันน่าจะเริ่มจากซูเปอร์เอ็กเลยนะ อันนี้เป็นรุ่นเจ็ดไปเลย โอเคครับคลิปนี้บายบายครับผมสวัสดีครับ